รุนแรงเป็นอย่างยิ่งสำหรับการระบาดของโรคโควิด -19 คลัสเตอร์สถานบันเทิงที่กระจายไปทั่วประเทศ อย่างไรก็ตาม เพราะความไม่ประมาทของรัฐบาลชุดปัจจุบัน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
แล้วถ้าสมมติเราปิดกันทั้งหมดเคอร์ฟิวกันทั้งหมดเจ้าหน้าที่ก็ต้องลงมาเก็บพืชกัน
ได้มอบหมายนายอนุทินชาญวีรกูล
แล้วเจ้าที่มาเก็บเครื่อง
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข บริหารจัดการเตรียมความพร้อมด้านทรัพยากร เพื่อรองรับการระบาดที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดฝัน อาทิการระบาดครั้งล่าสุด นำมาซึ่งการเตรียมตัวที่มีประสิทธิภาพ โดยมีดร.สาธิต ปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานในการประชุม 5 ภาคีเครือข่าย โดยกรมการแพทย์เป็นเลขา เพื่อบริหารจัดการเตียงในกรุงเทพมหานคร และติดตามสถานการณ์เตียงทั่วประเทศ ปัจจุบันนี้มีเตียงเพื่อรองรับผู้ป่วยจำนวนทั้งสิ้นกว่า 28,000 เตียง ซึ่งมีทั้งเตียงในโรงพยาบาลรัฐ และโรงพยาบาลเอกชน เตียงในโรงแรมที่ปรับใช้เป็น hospitel และเตียงในโรงพยาบาลสนาม ซึ่งจำนวนเตียงเหล่านี้กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้เพียงพอกับจำนวนผู้ป่วยที่อาจเพิ่มขึ้น นอกจากนั้นประเทศไทยยังมีเครื่องช่วยหายใจจำนวนทั้งสิ้นกว่า 10,000 เครื่อง และทั้งหมดพร้อมขยายให้มากขึ้นตามสถานการณ์ ส่วนอุปกรณ์ป้องกันตัวสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ ประเทศไทยมีหน้ากาก N95 กว่า 1,600,000 ชิ้น และยังสั่งซื้อเพื่อสำรองไว้อย่างต่อเนื่อง หน้ากากอนามัยทางการแพทย์กว่า 94,200,000 ชิ้น ชุด PPE กว่า 540,000 ชิ้น นอกจากนั้นประเทศไทยได้กระจายยารักษาโรคติดเชื้อโควิด -19 หรือฟาวิพิราเวียไปทั่วประเทศ และยังมีสำรองกว่า 340,000 เม็ด กำลังนำเข้ามาเพิ่มอีก 1 ล้านเม็ด และสั่งซื้อเพิ่มอีก 1 ล้านเม็ด เพื่อให้เพียงพอกับความต้องการ ส่วนห้องปฏิบัติการตรวจเชื้อโควิด -19 ในประเทศไทย มีห้องปฏิบัติการกว่า 270 แห่ง กำลังการตรวจต่อวันอยู่ที่กว่า 81,000 ตัวอย่าง ขณะที่ประสิทธิภาพการรักษาเมื่อนับเฉพาะความสูญเสียจากการระบาดระลอกล่าสุด คือคลัสเตอร์สมุทรสาคร พบว่ามีอัตราการเสียชีวิตอยู่ที่ 0.1% ของจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมด ภาพรวมแม้สถานการณ์การระบาดระลอกปัจจุบัน หรือคลัสเตอร์สถานบันเทิงจะรุนแรง แต่ก็อยู่ในวิสัยที่รัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขได้วางแผนรับมือเอาไว้ นำมาซึ่งการเตรียมความพร้อมตามที่กล่าวไว้ข้างต้น เป็นขีดความสามารถของกระทรวงสาธารณสุข เพื่อปรับตัวกับสถานการณ์ระบาดที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เพื่อธำรงไว้ซึ่งประสิทธิภาพการควบคุมโรคและรักษาชีวิตประชาชนเป็นสำคัญ